ครับก็ส่งอีกรอบหนึ่งนะครับวันนี้ เพื่อนๆทาง YouTube รอรับได้เลยนะครับที่ส่งว่านสั่งว่านกันมา ชุดนี้ส่งไปที่ตำบลบ้านกลางนะครับ จังหวัดปทุมธานี นี่คุณ เล็กปทุมนะครับสั่งมาชุดนี้ ส่วน เขี้ยวหมูก็ถักเสร็จเรียบร้อยนะครับถักเสร็จเรียบร้อยนี่ของ FC นี่ออกแบบแขวนเอวนะครับชุดนี้ ปกติเราจะ ทำจุกด้านบนนะครับชุดนี้ก็ยังไม่เสร็จ นี่ชุดนี้เสร็จเรียบร้อย นี่พร้อมจะส่ง ให้ FC นี่ครับเสร็จเรียบร้อย เคลือบเรียบร้อยนะครับ นี่ ตักเสร็จแล้วก็ เคลือบให้ FC เรียบร้อยรอรับกันได้เลยนะครับเพื่อนๆส่วนชุดนี้เป็นว่าน รอรับกันได้เลย เบอร์โทรของผมก็ 0862785391 นะครับส่งให้เพื่อนกันทั่วประเทศ ว่านชนิดต่างๆว่านโบราณว่าน บอนสีเสน่ห์จันทร์ทุกชนิดนะครับที่เรามี ว่านไก่แดงเดี๋ยวจะให้เพื่อนดูว่านไก่แดงนะครับ นี่ก็ ชุดว่านไก่แดงนะครับชุดนี้ก็เพิ่งได้มาใหม่ นี่ก็พร้อมจะ ส่งให้เพื่อนๆเหมือนกันนะครับนี่ชุดว่านไก่แดงชุดใหม่ นี่ครับว่านพระยาไก่แดงสุดยอดว่านนะครับช่วงนี้กำลังจะออกดอก นี่ ไก่แดง ก้านแดงสายพันธุ์ก้านแดง แล้วก็สายพันธุ์ก้านเขียวนะครับที่เราส่งให้กัน นี่ครับว่านพระยาไก่แดงสุดยอดว่าน เมตตามหานิยม ร้านค้าร้านขายนิยมปลูก นี่ชุดว่าน กวักมหาพรหมนะครับ กวักสาย พระพรหมนี่ครับ สุดยอดกวัก ต้นนี้เสน่ห์จันทร์เขียวนะครับ เสน่ห์จันทร์ดำ เสน่ห์จันทร์แดงโกเมนนะครับ ก็ไปส่งเหมือนเดิมนะครับไปส่งว่านอีกเหมือนเดิม รอรับกันได้เลยเพื่อนๆนะครับ ต้นนี้พระยาช้างเผือก นี่ว่านพระยาช้างเผือก สบู่เลือด ต้นนี้นะครับ นี่บอนสี วันนี้ที่ส่งไปก็มีว่านมหาปราบนะครับ แล้วก็ ว่าน พระตะบะต้นนี้นะครับ ขับไล่ภูตผีปีศาจวิญญาณร้ายต่างๆว่านพระตะบะ มีว่านมหาปราบ ต้นนี้ ก็ฝากเพื่อนกดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามช่องของลุงสมชายว่าเราจะส่งว่านไป ที่ไหนกันบ้างนะครับ เราก็ทำ YouTube ไปเพื่อนดูกันว่านต่างๆ108ชนิดที่เรามี สำหรับคลิปนี้ก็จบกันเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ